คู่แรกครับ
แดงเพชรกล้าน้ำเงินนี่เจ้าโด่ง โด่งประเภทนี้แรกนี่สันจมูกหักมาแล้วนะ อายาอายา พยายามหนีห่างมุมแดงมุมน้ำเงินหน่อยครับเวทีมันลื่น คู่นี้ใครจะน็อกใครเท่านั้นแหละครับ ใครจะน็อกใครเท่านั้นแหละครับ เอ๊ะ เจ้าดอกนี้บอกเลยครับประเภทไม่หลับไม่หล่นครับ แรกๆมาต่อยมวยนี่จมูกเหมือนดาราหนังครับพอหลังๆเนี่ยเปิ๊บเปิ๊บเปิ๊บเลยครับ
คู่ใหญ่ครับคู่ใหญ่ อันนี้คู่ใหญ่
โดนศอกครับ เลยไม่โด่งครับตอนแรกว่าไอ้โด่ง ไอ้โด่ง
ชกดูเดือดจริงๆครับชก
เพชรกล้าเนี่ยบอกว่าขอหมัดเดียวครับ เพชรกล้าเนี่ยบอกว่าขอหมัดเดียวทีเดียวครับ ขอทีเดียวครับแหม ใครต้องการอยากจะได้เบียร์เย็นๆอย่าลืมครับหลังเวทีใหญ่ครับของพี่หลวงพาครับ โอ้ยาโอ้ยขึ้นการคอครับ คนละหมัดคนละหมัด เติบแห่งนี้ เติบโอ้โหเล่นกันหนักๆแล้วครับ ไม่ต้องออกมากนานๆออกแต่หนัก ไม่พร่ำเพรื่อครับปึ๊บปึ๊บ ต่างคนต่างไม่หนีครับ ประเภทคนชนคนแล้วครับ แหมดูครับ ใครจะหล่น ใครจะหล่น เพชรกล้าเพชรกล้า เจ้าโด่ง
แตกแล้ว
เจ้าโด่งหุกซ้ายแล้วต่อยขวามาซับหน้าขาเอาพักก่อนพักก่อนสองครับคู่รองคู่เอก เพชรกล้ากับเจ้าโด่ง ดูว่าเกมจะดำเนินต่อไปอย่างไรครับ จะจบยกนี้หรือว่าจะมีต่อยกสาม บอกแฟนๆได้เลยนะครับว่ามวยใหญ่ใส่กันหนักๆประเภทตั้งหักมาแล้วครับ เชียงคำกับอำเภอปงครับ ดูครับแลกแต่ละแข้งแต่ละหมัด โอ้ย ใครหล่นครับ ลุ้นอย่างเดียวว่าใครหล่น โอ้ย กางเกงสีชมพูนี่อายุแค่สิบห้าครับ สิบห้าก็มสามแล้วครับ เริ่มสะดุ้งครับหน้าขาครับ เติม ฮายาเตะหน้าขากระทบถึงกระจับครับ เริ่มมีสนั่นหำแล้วครับพี่น้อง เตะหน้าขานี่ไปกระทบกับกล่องดวงใจครับอีกแล้วครับท่านเอ้ยเจาะแล้วครับ เจาะแล้วครับ ยางแตกไม่แตก ลำตัวใบหน้าลำตัวใบหน้า ไม่สนครับคุณต่อยหน้าผมจะเจาะยาง เติบเติบเติบ ต่อบน ลงล่าง หลอกบน ลงล่างอายา โอ้ย มาแล้วครับสัญญาณอันตราย โยครับแตกไม่แตกเติบ บวกหมัดกับ
จะน็อกไหมครับ จะน็อกไหมครับวันนี้
ซัดหน้าขานี่แหละครับอ้าว
ดูครับ
เจาะยางกับขว้างกระจก เจาะยางกับขว้างกระจกครับ เอาแล้วเริ่มสั่นสะเทือนแล้วครับ เพชรกล้าโดนก็แกว่งเหมือนกันเอาเจาะขาอีกแล้วอย่า ไอ้